สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม tama เองวันนี้เราจะมาพร้อมกับไกด์ของตัวของน้องฮานาบิหรือ splakle กันแบบเข้าใจง่ายกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยเข้าใจตรงกันก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเรียกน้องว่าฮานาบิหรือ splakle นะครับน้องก็คือเราก็รู้ว่าเป็นน้องเนาะแต่แต่ผมจะเรียกน้องว่าคุรุมิเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในคลิปนี้ผมเรียกชื่อสลับไปสลับมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่เราก็รู้กันนะว่าเป็นตัวของน้องเนาะตัวของค่า status ของน้องฮานาบิเนี่ยก็คือเลี้ยงเลือด สามพัน ขึ้นไปครับเพื่อเอายืนในม็อกหรืออะไรก็ตามนะครับผมความเร็วก็มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมแนะนำว่าเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ เป็น base ไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับ crit damage เลี้ยงเยอะๆเพราะมันจะมีผลกับตัวของ buff สกิล E นะครับประมาณนี้ครับผมก็เลี้ยง เปอร์เซ็นต์ได้ยิ่งดีเลยครับก่อนอื่นเรามาเข้าใจตัวของสกิล E แล้วก็สกิล ulti ของน้อง splakle กันก่อนนะครับพรสวรรค์หรืออันอื่นเราค่อยอธิบายทีหลังนะครับผมเพราะว่าใน gameplay หลักๆเราก็เล่นกันอยู่แค่นี้เนาะตัวของสกิล E ของน้องเนี่ยเข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็นการแจก crit damage ของตัวเองไว้ให้ตัวละครที่เราเลือกหนึ่งตัวครับแล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้สกิลนี้กับตัวของน้อง splakle ก็จะไม่เกิดผลอะไรนะครับตัวของ ulti ฮานาบินะครับผมเมื่อกดใช้จะได้แต้มสกิลคืนมาสี่แต้มและได้ buff ตัวของปริศนารวมครับผมซึ่งปริศนารวมตรงนี้ก็จะใช้กับตัวของพรสวรรค์อีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายแยกนะครับคือคุณเชื่อไหมว่าไอ้ตรงนี้ที่มันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอะ คือยี่สิบกว่า take อะที่ผมอธิบายอยู่เรื่อง ulti ของฮานาบินะครับเพราะฉะนั้นกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะพรสวรรค์ของน้องนะครับผมจะทำให้ตัวของแต้มเนี่ยจากห้ากลายเป็นเจ็ดแต้มนะครับผมและทุกครั้งที่ฝ่ายเราใช้แต้มหนึ่งแต้มนะครับผมจะทำให้สร้าง damage เพิ่มขึ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งซ้อนทับได้สูงสุดสามชั้นซึ่งไอตัวของ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นี้มันมีตัวคูณเพิ่มได้อีกนะครับถ้าเกิดว่าเรา โอ้ยกูไม่ได้ตั้งใจจะซึ่งมันสามารถซ้อนทับได้สูงสุดสามชั้นนะครับผมก็จะได้เป็น stack สามชั้นไป พรสวรรค์อันนี้นะครับผมเมื่อโจมตีปกติจะฟื้นฟูพลังงานเพิ่มเติมสิบหน่วยนะครับ ส่วนพรสวรรค์อันนี้นะครับผมขยายเวลา buff สกิล E ครับก็คือว่าจะอยู่จนกว่าจะถึง turn ถัดไปของศัตรูนะครับผมตัวของพรสวรรค์อันนี้นะครับผมก็จะบวก เอ ที เค เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าเกิดว่าในทีมนะครับผมเป็นตัวควอนตัมหนึ่ง สอง สามนะครับผมก็จะบวก damage เพิ่มอีกครับผม ห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวของ เอ ที เค ที่บวกเพิ่มขึ้นมานะครับผมย้ำว่าเป็นตัวควอนตัมเท่านั้นนะครับผมเนี่ยมันเขียนชัดเจนตัวของพรสวรรค์อัพเป็นตัวของพรสวรรค์อะไรบ้างที่แนะนำก็จะเป็นตัวของสกิล E นำเลยครับทิ้งไว้ที่เจ็ดก็ได้แล้วก็ตัวของพรสวรรค์นะครับเพื่อเอา damage stack เพิ่มแล้วก็ตัวของ ulti รองลงมาครับผมเพื่อที่จะเพิ่มตัวของ damage พรสวรรค์เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมก็จะเป็นตัวของเม็ดข้างๆนี้ปลดให้หมดนะครับผมส่วนตัวของ crit damage อันนี้อยากให้ปลดมากๆนะครับผมเพราะมันปลดง่ายถ้าเกิดว่าอยากเพิ่ม crit damage ก็ปลดให้สุดเลยก็ได้ครับผมแต่ตัวของเอ่อเง่งข้างๆเนี่ยผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดว่าทรัพยากรไม่พอหรือว่าเก็บของดองรอให้ใครอยู่นะครับผมก็ปลดประมาณผมก่อนเลยก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเวอร์จริงๆก็ต้องปลดไอ้แรงคิดตรงนี้สองชิ้นนะครับ เซต relic ที่ผมแนะนำของน้องนะครับมีเซตเดียวเลยครับก็คือเซตตัวของสี่ความเร็วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครจะไปใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับผมแต่ขอยำยังไงก็ได้ให้ความเร็วมากที่สุดนะครับผมเพราะว่าน้องเนี่ยจะเอาตัวของความเร็วเนี่ยไป buff ตัวของ ตัวของ ดี พี เอส หลักเรานะครับผมเพราะฉะนั้นทำเร็วเยอะๆไปเลยนะครับผมอันนี้ผมก็ใส่ยำเพื่อเอาความเร็วเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมแล้วก็ตัวของ เซตเนี่ยผมก็แนะนำเป็นตัวของสี่ความเร็วนะเพื่อที่จะเร่ง action turn ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ใส่ยำๆเพื่อให้เพิ่มความเร็วไปหน่อยก็ได้นะครับ ตัวของเสื้อแนะนำเป็นตัวของ crit damage ครับผมเพราะว่าน้องเนี่ยจะใช้ตัวของ crit damage มา buff ตัวของ ดี พี เอส หลักแล้วนะเพราะฉะนั้นใส่ crit damage เพื่อเอามา buff นะครับผมรองเท้าก็ความเร็วครับผมปกติทั่วไปนะครับสองชิ้นนี้ก็หาความเร็วออฟลองเพิ่มมาครับจึ๊กๆตัวของลูกแก้วจะใส่เป็นตัวของเอ่อ เอช พี หรือป้องกันนะครับเพื่อที่จะให้น้องยืนนะครับใครจะใส่เป็นตัวของควอนตัมก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคิดว่าอึดพอหรือยืนได้อยู่แล้วนะครับผมสร้อยเป็นใส่เป็นตัวของฟื้นฟูพลังงานนะครับผมต่อไปจะแนะนำเป็นตัวของเซตลูกแก้วนะครับเซตโลกแปดเนี่ยจะดีมากๆนะครับในกรณีของตัวที่เราเล่นเนี่ยเป็นทีม mono quantum เพราะเมื่อใส่เนี่ยจะได้ฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้นและทำให้ฝ่ายเราที่เป็นประเภทเดียวกันเนี่ยสร้าง damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อไปเป็นตัวของเซตโลกเจ็ดนะครับผมได้ต้านสถานะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและเมื่อต้านสถานะมากกว่าตัวของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้ตัวของอัตรา critical ทั้งทีมตัวเองเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็คือเอามา buff ตัวของอัตรา cri ให้เพื่อนเนาะ เซตโลกสี่นี่ใครมีเหลือๆก็ใส่ให้ไปก่อนก็ได้นะครับมันมีฟื้นฟูให้และเมื่อเร็วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะเร่ง action ให้นะครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเริ่ม turn ก่อนใครเพื่อนเลยนะครับซึ่งถามว่าดีไหมผมแนะนำว่าใส่เซตอื่นก่อนดีกว่านะครับผมถ้าเกิดว่ามีแบบของแล้วนะครับผมก็อันนี้ใส่ไปก่อนก็ได้ถ้าเกิดว่าของเหลือ เซตโลกสามครับผม เอช พี บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วความเร็วของผู้สวมใส่มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมฝ่ายตัวเองทั้งหมดจะเพิ่มตัวของ เอ ที เค เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำว่าตัวของประจำตัวเนี่ยจะ buff เรื่อง cri กับตัวของ crit damage ได้เพิ่มขึ้นเยอะนะครับผมแต่ถามว่าแนะนำขนาดนั้นไหมเอ่อส่วนตัวไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับใครที่เห็นว่าตัวของอะไรเนี่ยมันแจกเยอะเนี่ยมันแจกแบบนิดเดียวจริงๆนะครับผมไปใส่อันอื่นเพื่อที่จะเอาฟื้นฟูมาจะดีกว่านะครับ <laughs> ต่อไปไลท์โคนตัวของเอ่อม็อกนะครับผมไลท์โคนยาวไวนะครับไอไลท์โคนเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยเมื่อ buff ให้กับทีมเราใช่ไหมมันจะ buff ตรงนั้นเพิ่มอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ damage ครับเข้าใจง่ายๆประมาณนี้ใครที่เอ่อมีอยากจะแบบไม่รู้ว่าจะใส่ไลท์โคนไหนดีใส่อันนี้ไปก็ได้ครับมันได้ damage เพิ่มขึ้นนะอันนี้ผมขอรวบไวๆเลยนะครับผมได้แดนแดนนะครับผมใส่ได้นะครับเร่ง action เพิ่มนะครับผมส่วนตัวของเอ่ออันนี้ก็จะมี buff แจกเยอะแยะนะครับผม buff เอ ที เค buff ฟื้นฟู buff ตัวของอะไรพวกนี้ใส่ได้นะครับผมแต่อันนี้เป็นของ บี พี นะครับใครจะใส่ใส่ได้ครับผมแล้วก็ Patching Cock ครับผมอันนี้ถามว่าใส่ได้ไม่ใส่ได้ครับผมเพื่อเอาแต้ม skill นะครับส่วนตัวของอันนี้จะได้ตัวของ damage แล้วก็ตัวของฟื้นฟูเพิ่มขึ้นมาแล้วทำให้ตัวละครเราเนี่ยเมื่อใช้ ulti จะได้แต้มเพิ่มขึ้นมาหนึ่งแต้มนะครับผมแต่อันนี้ก็คือ top tier นะใส่ใส่ถ้าเกิดว่าใครมีตัวของบอลย่าอยู่เนี่ยใส่ตัวของแทนประจำตัวเลยยังได้นะครับส่วนเอ่อของรวมมวยก็ ช่างมันแล้วกันดาวหนึ่งเพิ่มตัวของ เอ ที เค เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและขยายตัวของ turn ของปริศนาลวงนะครับผมซึ่งเอ่อดีดีมากเลยนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครดันดาวหนึ่งได้ได้ damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดาวสองเนี่ยใช้ตัวของควบคู่กับพรสวรรค์นะครับถ้าเกิดว่าเรามีพรสวรรค์อยู่เนี่ยแล้วตัวของพรสวรรค์แล้วเนี่ยสะสมกี่ชั้นกี่ชั้นก็ว่าไปนะครับผมจะเพิกเฉยต่อตัวของ def ของฝ่ายตรงข้ามเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ผมไม่นับซ้อนชั้น แบบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับเอาง่ายๆก็คือเอ่อลด def ครับผมคล้ายๆ ซี สอง ไรเดนนะครับดาวสี่จาก ได้สี่แต้มกลายเป็นห้าแต้มครับผมและจากตัวของพรสวรรค์เนี่ยจากเพิ่มแต้มได้เจ็ดแต้มนะครับผมกลายเป็นแปดแต้มนะครับ ตัวของ Effect Skill E ค่า Critical Damage จะบวกเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ โดยคิดจากตัวของ Critical Damage ของน้องเป็น base นะครับผม และจะทำให้ตัวของ Effect Skill ต่อสู้เนี่ยมีผลกับเพื่อนร่วมทีมที่มีปริศนารวมด้วยครับ เมื่อตัวของ Sparkle เนี่ยกด ulti แล้วในฝ่ายเราหนึ่งตัวมีตัวของ Effect Damage Critical Skill ต่อสู้อยู่นะครับ ก็จะทำให้เอฟเฟกนี้แพร่กระจายไปยังเพื่อนร่วมทีมที่มีตัวของปริศนารวงด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมมีปริศนารวง แล้วเรากดสกิล E ใส่ตัวของด้านหึงอะไรเงี้ย ตัวของด้านหึงจะได้ตัวของ buff ใช่ไหม แล้วมันก็จะไปแจกให้คนอื่นที่มีคำที่มีตัวของ buff ปริศนารวงด้วยครับ ก็คือเป็น buff ที่แจกให้คนเดียวแล้วก็ไปให้กับทุกคนในทีมที่มี buff ของปริศนารวงอะครับ เอาง่ายๆประมาณนี้ ต่อไปทีมหลักๆของน้องที่ผมแนะนำก็จะมีอยู่สองทีมนะครับผม ไม่ใช่ว่าน้องไปได้แค่สองทีมนะครับ สรุปก็คือน้องไปได้ทุกทีม แต่ที่ผมแนะนำเอ่อน่าจะดีสุดก็คือสองทีมนี้นะครับ ก็คือทีมตัวของโมโนควอนตัม ซึ่งทีมนี้ก็ได้ตัวของ buff พรสวรรค์สุดนะครับผมบวก damage เพิ่มอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็ตัวของทีมดันหึงครับผม เพราะตัวของน้องเนี่ยเป็นตัว gen แต้ม แล้วตัวของดันหึงเนี่ยใช้แต้มเยอะครับผม พอใช้แต้มเยอะปุ๊บ สกิลของดันหึงเนี่ยกดได้ตลอดและได้ damage ค่อนข้างเยอะครับผม หรือเราจะไปกับด็อกเตอร์เรโชก็ได้ เราสามารถดัดแปลงได้ตามที่ตัวละครใน ไอ ดี เรามีเลยนะครับผม ขอแค่ว่าตัวของน้องฮานาบิหนึ่งตัว ตัว heal หนึ่งตัว ตัว buff หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ตัว ดี พี เอส หนึ่งตัวประมาณนี้ก็ได้แล้วครับผม แต่ต้องเป็นตัวใช้แต้มด้วยนะ gameplay ของน้องเนี่ยเข้าใจง่ายๆเลยก็คือกดสกิล E ดึงตัวของ ดี พี เอส หลักขึ้นมาเพื่อที่จะทำ damage นะครับผม สกิลคล้ายๆตัวของบอนย่าเลยนะครับผม แต่เปลี่ยนตัวของ buff เอ ที เค ด้วยอะไรด้วยนะครับผม เปลี่ยนเป็นตัวของ buff ตรงแรงคีเยอะๆแทน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเล่นกับตรงทีมควอนตัมเนี่ยก็จะได้เปรียบเรื่องตัวของการผสมธาตุที่ damage ได้เยอะมากๆนะครับผมนะ แล้วก็ตัวของ ulti ของน้องเนี่ยก็จะมี gen แต้มมันทำให้ตัวของเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปตัวของกดตีธรรมดาเพื่อจะเอาแต้มแล้วกด ulti ของน้องทีเดียวก็คือได้แต้มเพิ่มขึ้นมาเลยสี่แต้มนะครับผม ก็คือเหมือนก่อนหน้านี้คุณไม่เคยใช้แต้มอะครับผม แล้วก็เอาแต้มมาใช้ใหม่อีกทีนึงนะสำหรับไกด์คร่าวๆของตัวของน้องฮานาบิ splakle หรือน้องคุรุมิอะไรก็แล้วแต่ที่คนเรียกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่ผมเริ่มทำไกด์จริงจังตั้งแต่ตัวละครเข้ามา ดี วันนะครับผมก็ช่วงนี้ก็จะขยันทำคลิปให้มากขึ้นนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ